สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official นะครับผม พ้อกันอีกเช่นเคย ไอ้แบม
ยิ้มยังไม่ได้เลยคนสวย ยังบวมอยู่
เปียกไอ้เปียก
80% แล้วครับ อ้าวสวัสดีครับ
นี่
เพิ่งมาในรอบ
เป็นจังได๋ได้ไปหาหมอ
รอบ3มื้อถือยาไป2เข็มแล้ว
แบม
ถือยาไป2เข็มแล้วไข้เลือดออก
ไปเลื่อนแรง
มื้ออื่นอีกนัดหมอนัดไปฉีดอีก
ไปฉีดยาดิ นี่เดี๋ยวผู้ป่วยผู้ไข้ให้
เอาพ่อที่เด
แม่ สวัสดีจ้า
ว้าหนามะสดค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อใส่อยู่
ใสไปเลย
ใสไป
ไปหมด
ใส่หมองสี
ใสหมองงาม
ต้นเฝ้าละ
เป่า เอาบ่แม่นเป่าแนวนั้น ใส่ มันบ่ได้เป่าจังซั่นตัว
หัวยี่ร้องก็จะไปเล่นตลกปีน่ะ กึมยุ่สากไงนี่กึม
สักสองเลย ว้าย
ทำเป่าแค่ไหนยังไงน่ะ
โอ้ย
อยากเป่าเป็นเถอะเนาะ เป่าเป็น
นี่น้ำเนี่ยเป็นยังนี่ ใช่ค่ะ
มานี่เลย
เอาหาที่ด้วย
อืม
จากพระฤาษี ต้องเสียงเสียงแม่นางเสียงของเง่าเอื้อเรือ สาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลาเพิ่มเกิดขึ้นโลกพี่น้องเราก็เรื่องต่อ
ล่าสุดพี่น้องแบตข่อยเบิด
ในค่ำคืนนี้นำเรื่องใหม่มาเสนอให้แฟนฟังติดตามเรื่องนี้ท่านตลอดจน สี่กุมารจำปาสีต้นหลายคนอยากฟังเรื่องเรียงลำดับเหตุของ
มึงของมาครับผม
ต่อเยือนผู้นั่งผู้ขายของทั้งผู้ซื้อของกินล้นดอกอังของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งท่าจอเสนอต่อยแฟนชม และสมกับศรัทธาเฮาผู้คนมาผู้คนหามาลำลอง เมื่อนี้นำมามีเมื่อนี้นำเสนอท่านเป็นนิทานเอาเรื่องใหม่ สี่กุมารเด้อบอกไว้แฟนเก่า แม่นคอยฟังดีละแฟน จักขินคือนางขาเป็นราชาผู้ตุ่มไทยมเหสีผู้นางไก่คอยเยี่ยมคุ้มไทยนครเดี๋ยวนี้เกิดเดือดร้อนมีหุ่งใหญ่คนมาคอยจับมากินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิเหมือนเกียงพี่น้องเอ้ยเสียดหยัง บ่เห็ดหยังคงสิเหมือนแท่บ่เหลือแนวสิสืบต่อสิให้น้องสิให้ พี่สิให้น้องน้อยปทุมลาเขาเสียบกองว่าจังไหนนะน้องหลาเจ้ามีความเห็นว่าจังไหนล่ะครับ
น้องใจเย็นดีนะเมื่อเราเพคะเสด็จพีเป็นห่วงลูกสาวของเขาเหลือเกินเพคะเสด็จพีตอนเนี้ย
ส่องไปแน่
ถ้าเขาบ่เห็น
ส่องคุยเอแล้วก็ ส่องเอาเนี่ย
แล้วสนมเสนาเจ้าเห็นว่าจังไหน
นี่หมายความว่าย่าพอสิเอาลูกสาวเขาไปไว้ในกล่องเพื่อสิสืบนอแท้แน่เป็นว่าพระเจ้าค่ะ
แม่นเพคะเสด็จพ่อแม่นว่าบ่เฮ็ดจังซี่นั่นกุ้งใหญ่สิกินเหมือนแล้วเพคะ
โอ๊ยอีบ้านนี่ก็ได้ มันบ่แม่นคุ้งหุ่งหุ่ง นกเกี้ยวนั่นแหมกุ้งแม่ได้สิโตใหญ่สิกินคนได้หาบอกไปถีบทัวอีนี่ก็ได้
ทั่วทีบ
กูมาเสียดายแต่เนาะ
เฮ้ยกูมาเสียดายแท้เนาะ หมูกูสิถือไฟใหม่ทิ่มนี่
โอ๊ยสิแสดงอย่างอีอันนี้ ยังตอบ
เพราะว่าบ่บอกยังไงเพราะว่าเขาตื่นเต้นเลยเขาตื่นเต้นบ่ผิดบ่ถือบ่เป็น บ่ผิดบ่ถือบ่เป็นหยัง เอาละเอาละก็สิได้ว่านะ เอาละเอาละ เอาจังสิพวกเจ้าไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมกับข้าวกับน้ำเตรียมกับข้าวกับปลาทุกสิ่งอย่างให้เตรียมของให้ ลูกสาวอยู่ในโดมที่สุดส่วนพวกเขาไปเตรียมตัวไปหาหมองตายทะละบัด
โอ้ยเกินกูได้ออกฉากแรกมันก็สิตายแล้วบ่สู
เอ้ยโอเคจบแล้วครับ
เอาจบเลยดิ
มากัน เอาลองดูกลาง
เสียงเพลงนะดังกอง เป็นแฟนเลยกันเนี่ย มานั่งโซโลหา เสียวดอก มานั่งอยู่ไกลๆบอกว่าเด่นทั้งแสงสี หน้าเวทีก็งามสมดังอาสถา จาง งามทั้งนางน้องทางเพลงโชว์เอ้ยก็งาม สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้ำผลงานมาเป็นของฝากตอนให้ซุ้มเจ้า ไอ้ ซอยเชีย ไอ้เด้อละแฟนโอ้ ยโอ้ยน้อยนา
อาจารย์มาลูก พี่น้องเอ๋ย องค์ราชาตกลงได้มเหสีทั้งอำมาตย์เอาลูกสาวเขาเสี่ยงไว้ข้างในท้องว่าหน่วยกอง ขั้นบ่เหตุจังสันย้อนสูญเผ่าพงศักดิ์พงพันธุ์ ย้อนหงใหญ่เมื่อจากกินข้าวนครเสนอเกียง บัดนี้กล่าวถึงเมืองปัญจาเจ้าจุลมณีลาอัคคีผู้เป็นเมียเอาเพื่อนป่าได้ไปพ่อ
ส่องไว้นี่เลย
ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
มาซอยเอา
ส่องไว้นี่
นั่งขึ้น
สองครูเอ
จักสิเว้าต่อเมียตาได้แล้วทางนี้พ่อ
เขาคือได้ 4 นาที
บอมัน
กับพญาจุลมณีวัดได้มาไหมล่ะ
มีอีกเครื่องหนึ่งอยู่
อ๋อ
มาเลย
จากซอง
แม่ปีทำแทงหน่อยนะ แม่ปีมีเนื้อไหม มีสินปะ พี่ได้นำกลับมาฝากน้องน้ำนี้ ซื้อว่าหมักตุ่มกาพะเจ้า
ซื้อว่าหมักตุมกาพะยะค่ะ
มันบ่แมนมันบ่แมนมันบ่แมนสอดขึ้นมาแม่ทั้งนี้สอดขึ้นมามันบ่แมน
เออ
คืออันนี้เป็นอาราสิเป็นผู้เบาฉะนั้นถ้าอาราไม่อยู่พวกเธอก็ต้องเตรียมคำนี้
แทน
โอเคเด้อ เอาไปให้มันเข้าเรื่องนะลูกเราต้องเป็นตัวเด่นตัวแทนได้ วัดฉากนี้ก็คือทีแรกว่าจะให้ปทุมมาออกมาเลยแล้วทำข้อมูลกับพี่วัดก็ได้บอกพี่ปันเอาทีหลัง ฉากนี้ก็คือพวกกล่าวตัวเสร็จกล่าวตัวเสร็จก็คือบอกในฉากนี้ความเป็นจริงก็คือ เขาบตัดออกไปประพาสป่า เขากล่าวถึงคือเขาพาเมียมาเลย นะพอมาบอกปั๊บยังบ่ทันบอกเมียกกเมียเขาอย่าของว่า พาเมียมาหาแต่ว่าพ่อ
จะบอกเมียบอกว่าเอาสิ่งสวยงามมาฝาก
มีสิ่งสวยงามมาฝากนางหนึ่งพี่น้องแล้วนางก็จะตัดบทขึ้นไม่ยั้งว่าเป็น
ส่วนขึ้น
เอามาเขาสิซอรอกับมาพวกที่ไปเที่ยวป่าน้ำกัน
มักตุ้มกา
เนาะ
ผมส่วนขึ้นนะ
แล้วก็จะพูดแทนก็คือวันนี้ พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายลาเพราะฉะนั้นพวกเธอสองคนวันนี้จะได้แสดงความสามารถใช้คำพูดของ พี่ฝ้ายกับแม่ปีแทน
อืม
ในวันนี้นะเล่นให้เต็มเลยเด้อ
สลอเล่นสลอ
เป็นสลอเนาะชื่ออะไรเนาะว่าพี่ฝ้ายเล่นอะไรกับแม่ปีเล่นอะไร เอาให้เต็มที่ลูกวันนี้ไม่ต้องอาย
เล่นไปเลย
มาเลยแล้วหลังจากนั้นพอว่าเอาละแล้วนี่ก็คือเดี๋ยวพี่สิ เอิ้นปทุมมามาให้หมูจักแน่นอนเพราะเขามาปั๊บถวายบังคมแล้วก็เสด็จพี่นี่ละน้องเอ้ยปทุมมา
แต่พี่เซียวของงาม
แมนคือหลังจากนั้นแล้วหลังจากเขาคุยกันอยู่ในบทไปแล้ว มันแต่บทที่เขาเถียงกันเรื่องนั้นเขาเถียงเอาละ เดี๋ยวพี่สิ เสริม ปทุมมาเอ้ยเป็นลูกไหนพอเสร็จแล้วพอตอนไหนต้องไปเอิญปทุมมาเราจะ
หมักตุ้มกาพะยะค่ะ
มาพอเขาเกิดมาในความ
หมักตุ้มกา
มันบ่แม่นมันบ่แม่น
เป็นจริงก็คือ เรายังไม่ได้บอกนางว่าเขามีเมีย
มัน ฮะ
เนาะก็จะในเรื่องก็คือเขาจะไปบอกนางว่า
มันบ่แม่นตุ่มกา
ฮะ
ปทุมมาปทุมมา
เขามีเมียเพราะมันเอาปทุมมาเอ้ยมีความสุขเป็นมิตรเจ้าแต่นอกเขามาถวาย
มันบ่แม่นมันบ่แม่นอันนี้ก็บอกไปเรื่อย
ไม่ใช่ มา
มาน่ะนะ
ปิดบ่ ไอ้ว่าอาจจะมามีสิทธิ์
มาติ ปทุมมา
มัน
บักฮุงสุกบักฮุงสุก
ซึ่งเป็น
สุกไม่ได้ใส่
เอาอย่างนี้เราบ่ฮงสุกไหม
ทางนี้ก็ได้
บ่แม่นปทุมมาเตี๋ย
บ่มีมาครับผม
โอ้ย มาก็มาซะ
คันไปเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงคันปทุมไป
ฮะ คันไปเขาก็ย่างแล้ว คันมาเขาก็
เขาคือเป็นผู้ที่เป็นผู้ชายที่ใจดีมีอำนาจ
ร้อยหลัง
มา
หมายความว่าเขาจะด่าเขาจะว่าอะไรก็แล้วแต่เขาใส่ความ
ข้าว ขอพระเจ้าขอพระท่านเทศพระยาค่ะโทษโทษครับผม
เสียเขาสิบ่ถูก เนาะ
อำมาตย์ก็ได้
เอาโอเคเข้าบท
ถ้าข้าพเจ้าเบาโทษอีกตัวเดียว
เอาให้ดีนะพอสิบ่ขันเวลาเลยแบบ
พี่น้อง
วัดเข้าใจเรื่องแล้วเนาะ
โดนมาแล้ว
เออ เข้าใจอยู่แล้วไปเด็กๆฟังให้ดีลูกเป็นตัวแทนพอตายได้ ก็จะไม่ขาดนะก่อนเลยเนี่ย
จุลมณีคือนางผามเหสีอัคคีเป็นเมียอาย นอนเทียมขา
โอ้ยมาเลยตี
อยู่นำกันสืบสายผู้ใดก็ผ่านมาทางนั้น
อาจพี่น้องเป็นเมียเพียงของ
อืม
จุนมานี่อายหอนในใจถึงเรื่องใดเพคะองค์นี้
วางสิดอกอัคคี เดี๋ยวนี้นะพี่มีเรื่องสิบอก
เรื่องใดเพคะ
เมื่อที่แล้วพี่ไปประพาสป่ามา
เพคะ
พี่ได้นำสิ่งของสวยๆงามๆมาฝากตอนน้องเด้
อีหลีบ่เพคะ
ไปหาป่ามา
ย่าแม่
มันคือบักตุงกาพะยะค่ะ
มันบ่แม่น
เดี๋ยว
เอา
ไม่อยู่แช่ผม
บักตุงกาถ้านี่เขาจะสอนแค้นเขาจะสอนแค้นว่ามันเป็นหมา
เออเจ้าค่อยเว้า
เรียนเร็ว
ย่าเรียนเป็นย่าฝ่ายได้มั้ย
เออ
ย่าแม่ ว่าแม่มันเป็นอันหมักเลยแม่ที่ย่าแม่มักบอกเพคะ เราตื่นเต้นเหลือเกินเนาะ
มันมาเป็นหมักเล็บแมว มันเป็นนอมันเป็นนอหัวปวกเขียวๆแม่คะเนี่ยว่าแหลมๆแหลมโป
มันแตกโป๊ะพ่อ
มันบ่แม่น
เอา ยัง
เฮ้ยมันบ่แม่นผลไม้อีหยังดอก ชื่อปทุมมาพะยะค่ะ
มาคือยังไง
เออเอาละเอาละพระเจ้าเดี๋ยวพ่อสิบอกเองอัคคีเอ้ย
เพคะ
เดี๋ยวพี่สิ
เดี๋ยวพี่สิเอา ผลไม้ของสวยๆงามๆฝากเจ้าเองมาให้เจ้าเบิ่งเอง ปทุมมาเอ้ยออกมาหาพี่บังกันนะ
ออกมาหาผีเบิ่งดูน้อง
ออกมาหาพี่เบิ่งดูน้อง
เขาเสียหน้ากันพอเขาเสียว่านั่งกันทั้งทีมเนี่ยพอเขาติดเตยออกมา พอเขาเตยเสร็จเขาก็จะเดินเข้าไปหา
อันนี้ก็ถวายบังคมสิคะ
ความสุขใน อันนี้เขาแนะนำนี่ให้นี่ก่อนหรือว่าแนะนำนี่
ให้เขาถวายบังคม
ครับพี่น้องครับที่นี่ผู้หญิงอย่างไรครับผมขอกันคลิปหน้านะครับ
มีสิ่งแนะนำของจังเลยคือรีบเข้าเรื่องเลย
อัดลำจังน้อยเนาะ
ความสุขจะมีกระจาย
มันโดนอยู่เลย
ปทุมมาเอ้ย
ก็ตัดคลิปไง
นี่คือ
เอาจังสิเมื่อนี้เมื่อมาถึงเรื่องแบบมีความสุขดีบ่น้องเพราะว่าเขายังบ่ทันบอก